สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ของจูนชาแนลนะคะ สวัสดีพี่น้องปองป่ายสุผูสุคนนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปที่งานไลฟ์สดปิดนะคะ ไลฟ์สดปิดของนาริตะครั้งที่แปดนะคะพี่น้อง มือนี้มีแขกรับเชิญนะคะ เป็นคุณกุ้งสุภาพรนะคะ เจ้าของผลงานเพลงเสียงปืนยิงขึ้นฟ้า เป็นสัญญาณว่า รักเขาต้องจบนะคะ ตอนนี้กำลังรอนุชซี่อยู่นะคะ ตอนแรกขี่มอเตอร์ไซค์ไปหอดแล้วนะคะ หอดเรื่องเก่าแล้วแล้วอ่าช่างแต่งหน้าของแสงทองฟินแลนด์เพิ่นโทรมาบอกว่า ลืมลืมลืมฝ้าวไปแล้วฝ้าวมาเนี่ยฝ้าวกลับไปซะกับเธอมากับนุชซี่ซะ ลืมเข็มขัดนะคะ ลืมเข็มขัด ลืมสร้อย ลืมต่างหูนะคะ ตรงนี้เป็นงานไฟใหม่ต้องเร่งต้องด่วนแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่งานเลยนะคะพี่น้อง เดี๋ยวรอนุชซี่มารับนะคะพี่น้อง ฮ้อนตกใจ ลืมทุกอย่างนะคะ คุณแม่แพ้วผ้าบนโทรมาเมื่อกี้นะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่งานนะพี่น้องเนาะโอเค เดี๋ยวรอนุชซี่นะจ๊ะ โอเคจ้า งานหลวงงานไฟใหม่เนาะเกือบไปฮอดอัน อันบันหินเฮ็ดหินเหล็กไฟเลยอะพี่น้องจังโทรมาลืมเข็มขัดลืมสอยให้แดนเซอร์แน่นอนแม่นบ่นี่
บ่รู้แต่ว่าหูจะมาเอา <laughs> บดแบบจกตา
บ่เห็นนะคะมืดนุชซี่ขับรถอยู่
มืดมากนะ
อืมมืดมาก
พวกเราต้องการความปลอดภัยนะเปิดไฟไม่ได้
แม่นห้ามเปิดไฟนะครับพี่น้อง เดี๋ยวเราไปเจอกันที่งานเลยนะคะศูนย์ศูนย์ มาตาพาหน้าแล้วก็เด็กโทษต่อฉันบอกว่าฝ้าวเอาสอยกับอันเข็มขัดมาแน่เพิ่นว่า อืม พอดีได้แฟนมารับนะคะ
โอ้ย เป็นบุพเพสันนิวาสเนาะเดี๋ยวมารับเนาะตอนแรกขี่มอไซค์ไป
อืมอืม ฮอดนาวิไลละพี่น้อง พอดีพอดีได้ขี่รถกับนุชซี่นะคะ ครั้งแรกคุณแฟนมารับ เพราะว่าเมียหลวงเพิ่นขึ้นทางเวทีเพิ่นก็ต้องมารับเมียน้อย
เลิศ
อืมนะคะ อาจจะมั่วๆแน่นิดนึงนะคะ เพราะว่ารถมันกระตุก เฮาเล่งเฮางานด่วนว่าฝ่าวมาเด้อว่าสั่นพยาบาลฟินแลนด์ว่าฝ่าวมาแน่ว่าสั่นฝ่าวมาจังไหนคะหานุชซี่มารับอยู่ โอเคครับเจอกันนะคะญี่ปุ่นนะคะพี่น้อง
เคเจอกันที่งานนะ
เจอกันที่งานนะคะ นะคะพี่น้องที่เก่าที่เดิมนะคะไลฟ์สดครั้งที่แปดนะคะพี่น้อง แขนคือใหญ่แท้
โอเค
แขนคือใหญ่แท้
ฮะ
ใส่ไปเฮ็ดหนามันน่ะ
ยังบ้านลง เอาเบิ้งคลิปอยู่บ่
ฮะเบิ่งล่ะเนาะ
ตำบัว
แต่ฉันพูดเดียวกับเบิ่งเป็นล้านวิวล่ะ
บอก
เออ
ขอบคุณเด้อ เป็นอะไรครับขอบคุณเป็นเงินไหนบ้าง
กำลังใส่ชุดนะพี่น้อง สวัสดีค่ะแคทมี่
สวัสดีค่ะกำลังอัดจกตาอยู่พี่น้องขาย
อืม เจลค่ะอันนั้นขายดีน้ำพริกกากหมู
ขายของกำลังจกตากับผัวอยู่
เพื่อ
อันออฟอันออฟฟิศสองอันฉันจองเด้อ
แซ่บอีหลีป่อฉันยอมรับ
ของฉันเด้อนั่น
กินวัสันใส่อันในซองอันที่ใส่
เอียงก่อน
ว่าอยู่ออฟฟิศ
ปรเมศคือสิกินข้าแท้
โอ้ยหิว กะหูอยู่อยู่น้ำกันอยู่กระได บักจอน
โอ้ย โจสวัสดีครับ ใส่บางแนวไปเฮ็ดนานะ
จ้า
ไฟใหม่อีหลีเนาะ ใหม่คักเนาะ
ไม่ได้ถ่ายคลิปเขาจะมาสั่น
อุ้ย ศูนย์ว่าสันขี่รถหอนหนาวิไลระยันบ่ทันโซ ก่อนนะครับพี่น้อง อ้าว ลูกสาวพี่น้อง คือจะกินคักแท้ลูก
ไม่จ้างงาม
ครูสอนเต้นนะคะ บ่ได้นอนพี่น้องเมื่อยคัก ยาวมาแต่คอยกันยาวมาแต่พะแน่จัดดอกไม้
สู้ค่ะ
อืม
รอบ
สู่เออ บอแมนหยุด หยุด สวัสดีน้องเต้ยสวัสดีครับรอขึ้นเวที สวัสดีคนทำจมูกใหม่ แม่ขีมเนี่ยแกงกูคักนะ
ยังกินแอลกอฮอล์ไม่ได้ค่ะอีกคนก่อนช่วง
อุ้ยกูงามนะอยากเฮ็ดปาก
ไปกินละปากมอนี่สวยดี
โอ้ภาพไปในดอสัน
ได้ลูกลูกเองยาย
ไม่อยากทำให้มันเป็นตวัดขึ้นอย่างนี้อะ
เออลูกเอง
เด้อภาพไปในเด้อ
เดี๋ยวพาไปยุ่งมุกดาหารนี่ไกลๆมาเท่านี้
มุกดาหารเนี่ย
โอ้ใกล้ๆสวยทุกคนราคาหลักหมื่นต้นๆหมื่นหนึ่งหมื่นสองหนึ่งไหน
ไปมืออื่นเนี่ยบอ
ตั้งมือเราตั้งมือแล้ว
อุ้ยแต่มืออื่นฉัน ฉันเป็น
อะไรตัวดอกก่อนบอก
ฉันเป็นมืออื่นฉันขึ้นเวที
เออก็ได้ มืออื่นแล้วสะก่อนมือจะไปเฮ็ด
เออเออเออก็ได้
เออมันจะได้เฮ็ด
ถ้าจะเห็นมันจึงเจ ขึ้นยังสินะคะ
เขาจะเขาจะให้แบบนี้แล้วเขาจะเผื่อพื้นที่แบบนี้
เอาคิ้วคือว่าแตกเลยเฮ็ดจมูกมาแล้ว
มันยังบวมอยู่
เออ
จมูกยังบวมอยู่นะคะจมูกยังไม่หายนะคะ
จะไปอัดนี่ลงอีก
แมนค่ะอันนี้มันบวมจะได้หนี
เออเออ
หน้ายังไม่ลงนะคะแบบ
อาจจะเสียงดังนะคะพี่น้องกำลังโซ่นะคะ
โชว์วงแล้วนะเอ้ยโชว์วงแล้วนะคะ
รอดูพรุ่งนี้มาดามจูนก็จะขึ้นนะจ๊ะ
พรุ่งนี้เขามาบอกคนเดิมว่าจะมีโชว์อย่างพิเศษมืออื่นหลากหลาย
บอบอก
อ๋อ เจอกันพรุ่งนี้นะคะ ใช่ไหนไม่ที่ไม่วันอะไร
บอบอวทาย
บ่ได้เฮ็ดแต่ดังเด้นั่น
ความวุ่นวาย
ให้ยังให้ยังอีก
ปากก็เฮ็ดน้ำ
ไม่ได้แตกแต่คิวแตกเบิดนาปะเนี่ย
ว่าไงล่ะพี่น้อง
เอาละครับผมส่งของสุข
ตอนแรกว่าคือแหละเด้
เป็นยังไง
วันนี้ยังคือกับเก่า
เรื่องของเรา
ย่างมาบาง
ความน่ารัก
ไปนั่งกินเขาอยู่เอออันนี้ต้อยไม่ต้อยเออไอ้เด่นมากินเขาเนี่ยสนอก
ไปไปไปอย่าเฝ้าเสีย
พอกินมาบอกยังไรดอกช่วงนี้พอดีเด้
ใส่ตามอีบอสไซบอสไซใส่ตามอีบอสไซ
ฉันขึ้นดีก็ผัวแหละเด้
เสียฉันขึ้นบ่ หาฉันขึ้นอยู่บ่
ไหนดอกผัว มึงมือที่บอลนะดิ จ้าคักบ่คักร้อยไปสี่กันเนาะขึ้นรถเก๋งตะเลียมตะเลียมไปนะสองมือสองคืน รถเก๋งไทย
คุณลุงนะคะ
รถเก๋งเขาหาแล้วเนาะ ต้องรถซิ่ง
พ่อของน้องเอมมี่นะคะ
รถไปว้าเขาคือไปไข่ที่น้ำว่ะ นั่นนี่หมาตัวเดียว
เขาไปบุรีรัมย์
อ๋อมาจากบุรีรัมย์
เออไป
โอ้ มัน
ก็เป็นแยงกันไปน้ำพี่น้องบ่บอกกับบ่ได้หัว
มันตึงบ่ ฉันตึงบ่
อย่าว่าเด้ไอ้นี่
ครับพี่น้อง ว่าจังไหน
ไปฮอดบ้านฮอดซองแล้ว
มันเค็ง
เออ แต่หากว่า
อะไรเมื่อโจรมาไหน
โอ้ย
ฮะ
เมื่อโจรซับ
หน้าเรียวแล้วนะคะแต่เอาตรงแต่เอาตรงหน้าไปฉีดตรงแขนลงหน่อยนะคะ
หาสคริปต์อยู่
เออ
ไปฮอดบ้านฮอดซองเลยเด้ มั่นกันแล้วแต่บ่แต่งจ้า
หุยแคท
เพื่อ
ประกาศถึง เอฟ ซี นะ
อีแคท
ผู้ใส่สูตรที่แดงกับที่แตกเป็น
อ้า
กระได กันจะให้แค่ผู้เดียวอะไรมาได้กระได
เออเลยพี่น้องเบิ้ง
ขอบคุณมาลัยนะครับผมจากสาวด้วย
ไอเสื้อพ่อบ้านยืนที่นี่ก็ก็กินเป็นด้วยกันเด้
เออ
สวยเป๊ะได้อยู่
สมัยซูเมอร์นี่บ่ได้แล้ว
กำลังจะขึ้นเวทีพี่น้อง
ผู้ได้ผู้ชายต้องหลายๆกว่า โอเคนะคะขอบคุณด้วยสำหรับ
ครับ
มันสะกดมนต์วิญญาณอะไรสักอย่าง
รางวัลมาลัยน้ำใจออนไลน์ แล้วก็รางวัลมาลัยน้ำใจจากทางหน้าเวทีด้วย
เนาะ เป๊ะมาก
ใช่ครับผม
นะคะวันนี้เจอกันกับพวกเรานาริตะไลฟ์ครั้งที่แปดแล้ว
ใช่
เมื่อนี้เมื่อแรกพี่น้องพบกับศิลปินสาวแสนสีวย
กำลังจะขึ้นนะครับพี่น้องกำลังจะขึ้นเวท
ผู้ใดมากนี่เหมือน
คุณพี่กุ้งสุภาพร
ป้าโถ
เคยได้ยินบอเคยได้ยินบอสีน้องบอ
ที่ยี่บ่
สีน้องบอเอ้ยล่าหนาเฟส
โอ้ตัวจริงมากผมมัน
ตัวจริงมาก
โอ้ยอยากตายมันจะบาทเด้เอาผัวกลับมาบ่
ผัวกับมากมาเนี่ย
นนนนดอกไม้นน
สวัสดีครับผม
บอเมนบอเมนผัวเรามาผัวมาเพ่ง
โอ้ เอาบ่ โอ้เพียงบ่
ทางหลังของเรา
เออ
โอ้ยเนาะ
เลยพี่น้อง
เคยได้ยินบอพี่น้องกันตอนล่ำสิ่งดังๆกันนะสุภาพรมาแล้วมาหาไปปล่อยหน่อย
เวียนขึ้นเลยว่ะ
ไม่ผู้คือเราเลย นะคะเดี๋ยวสักครู่เจอกันกับพี่กุ้งสุภาพรนะคะตอนนี้พี่กุ้งกำลังเขียนคิวอยู่นะคะ
ก่อนจะขึ้นเวทีเพิ่นก็ต้องไหว้ก่อนนะครับพี่น้องเพื่อความปังความเฮง
โอเคบัดนี้
ที่รัก
ผู้นำทีมงานเท่า
ใช่ครับ
ปล่อยสิงโตซะก่อนเลย
ไปออกได้บาทนี่
พบกับโชว์
คุณแฟนไปตัดผมมาใหม่
ที่ทุกคนรอคอยที่ทุกคนเรียกร้องกัน
ครับผมที่รัก
โอ๊ย
มาพบปะกับ
แฟนนะมัก
นักร้องสาวหัวหน้าประ
มักแซวเขา